Thank you much.
สวัสดีค่ะ ป้อมนะคะบาร์บีคิว today นะคะ วันนี้ we have good man barbecue. <laughs>
How your daughter get on on?
She okay, she very well.
Yeah. Good.
วันหยุดนะคะ คาริน่าคาริน่า the pet take the
What do you want? What do you want?
anything.
ยี่ห้อเนี้ยอร่อยมาก
You like
เอากินกันเลยเอามาสองขวดแล้วก็
เออดูแลตัวเองนะคะ เจ้าบ้านไม่มีเวลาดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเก็บ
มิ้นท์ ใครจะเอาไป
โอ้น้องฟ้าเขาเอามิ้นท์มาให้นี่
เอามิ้นท์เออ มีมิ้นท์ก็เอามาจากหลังบ้านแล้วก็ลาเวนเดอร์มันยังไม่โตนะพี่อ้อม
อืม อืมมีลาเวนเดอร์ด้วยโอ้ยสวยงามสวยงาม
เอามาได้แค่นี้แหละ มันยังไม่โต เดี๋ยวรอมันโตกว่านี้
อ๋อ น้องฟ้าเอาลาเวนเดอร์มาให้นะคะ
เปิดเลยนะเปิดเลยนะ
Anybody else want a steak rare?
น้องเล็กอร่อยไหมคะ
ใครจะเอากลับบ้านน่ะ
น้องเล็ก
ไก่เอาปะ
เอานิดนึงค่ะ
เออเอามาสามห่อเลยนะแบ่งกันไป
น้องเตยสบายดีโอเคนะน้องเตย
พี่ไหม เยอะแยะเลย อยู่หลังบ้านหนูก็มี เหรอ
แบ่งกันไปเอา
<laughs> ฮัลโหล
บ้านเตยมีเหรอ
ไกด์เมย์ขอบคุณค่ะพี่
บ้านเตยมีเหรอ
มีมันออกมาหน่อยนึงอะค่ะ
เอาไปเยอะๆเลย
เดี๋ยวไปแบ่ง
เอามาสามถุงอะ
Yeah, it's medium.
เพราะว่า
Either here or there. What's your back on?
Very very lovely here. You have this. You have everything in here นะ Coleslaw พอ
เดี๋ยวไปหยิบแก้วให้
Oh, right, okay, yeah, thanks.
Can you look after yourself?
Hmm.
มีแก้วยังข้ามข้ามจานนี้เลยอาจารย์
กุ้ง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  When you go to work, Martin?
Uh, not sure. Maybe tomorrow.
Tomorrow? Not tomorrow.
Not today. Huh?
Tomorrow you cannot work.
Why?
Tomorrow, today you done.
No, tomorrow night. Be tomorrow night, not tomorrow.
อืม
Don't worry, I'm not that daft. Some steak there for them girls.
วันนี้วันหยุด bank holiday หลายวันนะคะ ก็เลยจัดบาร์บีคิวนะคะ
แล้วเขาใส่อะไรเป็นอะไรไม่รู้บ้าบอมากเลย
สวนเล็กๆนะคะ บ้านป้าอ้อมนะคะ
แล้วกลับมาบ้านบวนท้อน
กับเพื่อน
ม้วนอยู่ได้ม้วนมาหมดเลยล้วง
ทรมานนะอย่างนั้นเนอะ
โอ้สุดๆเลยวันนี้
ร้อนก็หาร่มกันนะคะน้อง
วันนี้เลยบอกนะเพราะว่าเธอกินไปเลยฉันจะขับเพราะว่าฉันจะไม่กินหนักนะ
Yeah.
นี่มือล้วง
เพราะฉันจะตาย
ไปเที่ยวด้วยกันนะ มือล้วงนะเนี่ย
เอาแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอมะ
เออ
ซัน
อาที่ไปเที่ยวน่ะ
เอาเลยเหรอ
ล้วงคอให้พี่ด้วย
น้ำน้ำแข็งในในช่องช่องแข็ง
ผัวกับลูกยังไม่ได้ทำให้เลย เนี่ยหนูสั่นมันล้วงให้
Son, can you get me a glass of wine?
ดูนะล้วงเอากลับมาบ้านนอน
Chardonnay.
ปลาแซลมอนตัวใหญ่ ๆ นะคะ
จำได้แต่ว่าแม่อาปากอ่าแม่อาปากอ่าแม่อาปากสามรอบอาตามันบอกหมด
บอก
ได้ ไปเที่ยวกันไงไปเที่ยวกันบ่อย
And you dad all three.
พากันพาไปบ่อย
Hello.
วันนั้นเมากินมาก
Or is the yeah, that one, yeah.
ไป
ดอกไม้กุหลาบนะคะ
No, no, no. That one's always it's, it's to do with the, the, the rubber thing must have gone, I think. The rubber seal.
Come in. แม่ thank you นะจ๊ะ
You're a good man.
รกไหมละบ้าน
ไม่
เหรอ Thank you, thank you. Look after yourself.
All right.
อุ้ยป้าป้าไม่แช่เย็นให้ลูกเลย
มันมีอยู่ในนั้นขวดหนึ่ง มันมีอยู่ในตู้เย็นแล้ว เดี๋ยวพี่ไปแช่ให้ วันนี้ป้ายุ่งหน่อยนะ ก็ป้าอ้อมก็จัดบาร์บีคิวก็เพื่อนๆมาที่สวนนะนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ